ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถใจมันรักนะครับ พบพ้อกันอีกคลิปนะครับ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะครับ ที่เข้ามากดติดตามกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ได้รับชมยูทูบผ่านทางช่องรถไถใจมันรักกะกดติดตามกำลังใจให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ โอ้ ควันออกดำคัก ตกมาคืนเดียวพี่น้อง หงทีบเลย พบกับ M62 เฮานะครับมื้อนี้ พี่ใหญ่ 88 เฮาตีงคิงบ่ได้เลยพี่น้อง กินยากแล้วงาน เออ ควันดำปืดมาแล้วพี่น้อง เบิดบ่เบิด เบิดบ่เบิด ตกเบิดคืนนะครับ เมื่อคืนนี่ฝน ตื่นมายามมื้อเช้าก็หงให้หน้าปังๆ แล้วครับ ผู้ใดภายในบ้านสาวนี่ก็คิดยากแน่อยู่นะครับ พวกรถไถก็หาเก็บงานก็เก็บยากแล้วครับ บัดนะมันคูณแปดแล้วบัดนี้ พี่น้อง โอ้ ควันดำปืดเลยวะ
กินนักควันดำแล้ว
นั่นเขาสิดับคาตีนติ
ใช่ นั่นหรอก
เพิ่นก็สิเฮ็ดคือตกกานี่แล้วบาดนี้ ขาดนวลๆ เรื่อยๆ ไว้ แล้วแล้วเป่งน้ำบอก
สองมือจังหวาน
หว่านนี่กะว่าเม็ดข้าวจมลิบบับลิบบับลงน้ำ แต่ว่าอย่าฟ้าวให้หน้าเข่งเด้ <laughs> ดอนดองดองกันเด้ มาข้าวแตกซบนกจาบดีๆ ยังมาหว่านมันติดไว้ ดีแต่ว่ามันมีน้ำ
เสียหม่องเดียว หม่องมีน้ำ
เออ
ควันดำ
ว่าดีแต่ว่ามันมีน้ำ คันบ่มีน้ำปั่นบ่ได้นี่
ติดเลย
เหนียวติด หว่านปั้นข้าวจี่โลด อันอยู่เขียวลอตเตอรี่
ครับมันคือเลย
ไล่เก็บขอบ เก็บแก่กันเที่ยติล่ะ โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องอยู่ไกลหรือไกล
300 เมตร
เป็นจังไดเนาะครับทั้ง FC เป็นคือกันอยู่บ่ แต่ว่าลอตเตอรี่เกลี้ยงดีดีได้พี่น้องปั้นแนวนี่
มันล้างยาก
บ่ได้ล้างยากเลย ขาวขลัน
แต่ว่าไปลงตมก่อน
ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง ไฟจอดจอดจอดอยู่ เอ้ย
คุณว่าปลาอยู่สาสิออกไปใช้แน่โลด ยังมันสร้างฝนตกนอนเด้อ
แล้วพี่น้องควันตุ่ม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 มาแล้ว
โอ้คำมันไปไต่อึ่งขึ้นสิได้เด้
อ้อยอึ่งออกหลายเด้
เอาไปขึ้นบ้านไปแล้ว
ฝ นแห้ง
ว่าหิวนอนเลยบ่ไป
แต่ว่าคันฝนตกน้ำคันได้โหงแล้วเพิ่นลุบลูลุบลูอยู่ในน้ำเพิ่นได้บัดนี้
ขึ้นบ้านไปไต่เหมือนบางแค้นเหมือนแล้วทั้งพวกพญพง
ออกหลายบ่
เดี๋ยว คนละ2 โล หอดปีหนึ่ง
เอ้ยหม่องมันเหนืดก็คือหม่องมันเขินน้ำนี่แหล้วพี่น้อง หม่องมีน้ำก็ม่อนแน่
น้ำ อัตราคัดแห้ง
เสียใหญ่เฮานะครับ ยังเห็นหลายทงอยู่เด้ครับอยู่บ้านวานเขาบ่ทันได้วานไหมบ่ทันได้วานเขา
หลายอยู่ว่าท่านไถหมดก็มี
บ่ทันได้หมดก็มี เอ้ยควันดำขับฝ่ามาแล้ว M62 เฮานะครับใครอยู่ดอกพี่น้องมันเป็นรถ เครื่องบกเครื่องน้ำอยู่รถซุ่มนี่ ของผมนี่ มื่นรวยรวยเอาขึ้นกันแท้บ่ได้พุ่นแล้ว อ๋อ เหยียบขาดขั้นจบอย่า <laughs> เอา เอ้ยเว้าย่องอยู่หันนี่ <laughs> โอ้อยากอายสาวได้บาดนี่
ฝนลงเลย
เออ <laughs> ทีละ
ลงเลยปลายมันก็ดับแล้ว
ย่อหางบ่ทันบัดเดียวย่อหางบ่ทัน
ยกสู้ คอนโทรลหางบ่ได้
เออ บัดเลี้ยวมันอยากต้านดินต่อ
แม่น
อันต้านดินแล้วเฮาย่อหางบ่ทันมันดึงแห้งเครื่องที่บัดนี้ โอ้ย เอากล้ามาบาดนี้
ดำ มันสิง่ายครับ
<laughs>
เอาดินดากนี่คาดไว้มื้อหนึ่งมื้อสองได้จั่งดำได้
แม่น มันจั่งดำม่วนเนาะ มันจั่งบ่ นั่งกันแล้วๆ หลายโงยเด้
หลายมันบ่เข้าลม
เออ มันโงย กะว่าดินที่กำกาม
กามนิดหน่อย
แม่น ก็หน้าดินทรายคักๆ มันเอานำก้นโลดเด้ คาดเทื่อละหลายบ่ได้
คาดเทื่อละหลายบ่ได้แล้ว
คือยังหน้าโคกจุข่อยนี่เอ้ย อีนั่นไปดำกับยาย จนได้จ่มเนาะ หญ้าหวายก็หลายๆ แก่นดินบ่พอ หญ้าหวายแข็งใส่กันอีก โอ้ย จะแม่นเจ้าพาเขามาเฮ็ดอิหยังน้อแม่ว่าซั่น ปานอึดปานอยากว่าซั่น แฮงดำบ่เนาะตะกี้
ดำแล้ว จะดำ
แล้วก็พาไปเฮ็ด พอได้ตื่มกันเพราะว่า
ที่ร้านมีจักหน่อยนี่หาบ
หาบแล้ว
แล้วก็ไล่อีกรอบ หาบคือเก่า คือเก่า คือเก่า เสียงแห้งหมดแล้ว แต่รถต่อใส่นั่นแล้ว ลุยน้ำแล้ว
รถ 36 แล้วติ
เออ
มาปีแรก โอ้ย ลุยเป็นลุยเลย
แม่น
ตอนช่วงเรารถออกมานั่น คนก็ยังเล่นดำอยู่เด้
แม่น
บ่ทันมีหว่านกะลาเด้ตะกี้ ต้องไปหาปั่นนาน้ำเซยกันเลยเว้ย เอาเป็นเอา อ้าว
เอาเก็บกันแล้วเบิ่งบาดรอบ
ครับ คลิปนี้สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยาวแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเบื่อนะครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบพ้อใหม่กันคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ